นั่ง เขาบ่ได้ซื้อเด้ จะกันมาแต่ไสเขาซื้อแต่552ใบ มันหันวัดที่16ตุลา
ค่ะ
นึกว่าของปลอมบ่แม่น
อืม
ซื้อนำผู้ใดก็บ่รู้จัก
เอาบ่รู้เรื่องตัวเดียวนี่ซื้อ ลอตเตอรี่
บ่รู้เรื่อง ข่อยลืมข้าวข่อยซื้อ2ใบตา500 2ใบนั่นนะ มันเห็นมี
อืม
01
901มาอีกเอ้ามาแต่ไส เขาเลยบ่ปาก
เพราะว่า01น่ะลูกสาวบอกให้เป็นตัวกันเนาะ
เออตัวกันละ01อะไรได้มามันเข้าแล้วถ้าเข้าตัวใด
ค่ะ แต่เจ๊ก็ว่ามันเข้าแล้วล่ะ แต่สิเข้าตัวใดติเจ๊
จ้าจักสิเข้าตัวใด FC มาเบิ่งเด้อว่า FC วันนี้อยู่ไสหลาย FC ข่อยมีบ่
อยู่ในนี่หลาย FC
มีเบิ่งบ่
เต็มเลย
เจ้าก็ได้
คือข่อยฝันผู้เดียวอยู่นี่คือเว้าผู้เดียวติ
FC เราเต็มนี่
อุ้ย FC ตั้งหลาย
หลาย FC หลายหลาย
อะไรก็สิบอกให้ฟังตัว
ย่ำโค้งสุดท้ายแล้วเนาะเจเนาะ
จ้างวดสุดท้ายที่3นั่นล่ะ500หางเสียก็00นี่
500
ตอนซื้อยากซื้อซากอะไรก็00นั่นน่ะ
บ่
เนาะเจ๊
จ้า
00 รถที่เจ
กันว่า 5005มันเต็มมันเขาบ่
มันเต็มมันเขาขายเลขว่าเลข 3ตัวเอา00น่ะ
หาบ่พอติ
500
0จ้าจะงูหลายเทาะบ่ไปบอกนะ ซื้อ00ก็ได้เขาตัวเงิน
กัน50บ่ได้ติเอา 00 เลย
50 ผ่านมาออก3ตัวมาออก2ตัวนะนั่ง
แม่นอยู่ค่ะแม่นอยู่
3ตัวสิกินยาก
บ่แน่เนาะเจ๊เนาะ
3ตัวสิกินยากมัน00
แต่ว่าตัวปล่อยก่อนนั่นที่ว่าความฝันเจ๊ตองว่า752ก็อย่าถิ่ม
บ่บ่บ่
752 ก็จะถิ่มเด้อพันออก
นะเจ๊
มันมักจังอยู่ว่าเป็น50 51 52อ่ะนะมันไกลๆกันนะ50กับ51
แม่น
52 มันเปลี่ยวอยู่ 51มันเปลี่ยวอีกอยู่
แม่นแม่นค่ะเจ๊
มันถ้ามันเกิดมันดื่มขึ้นไปหน้าผีบอกหนคนบอกขึ้นยามออกมานะ
แต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็ให้เป๊ะตลอดละเนาะ
ยามออกมา ให้เปียตลอดละให้กันแก้ไว้ผู้สลาด
ละ ค่ะ กันไว้น้ำเนาะเจ๊
มันซื้อแล้วก็สิว่าตำต่อ
แม่นค่ะแม่น
ความคนเบานะ
มันเป็น
โหที่
ที่นี่01นี่ย้อนกันมันบ่เจมากันไว้ซื่อบ่
นูเลขกัน เลขเขาเลขรถบักอาด501เขาไปฟ้อนอยู่หันเบื้องงามหลายมีหน้ามันเหมือนเข้ากัน
อืม เห็นมันนั่นตำตึกรถงามแห้งรถติ
ตามตึงมัน ออกไปว่าทางสวงเขาเลยปล่อยแบบนี้โอ้ยวะก็จะปล่อยเหมือนนั่ง
ค่ะ
มันมาทางหน้าทางหลังโอ้ย มันเรียกว่าระเบิดจ้ามันจะออกอะ
จ้า
ออกไปกันแล้วมีแห้งเลยแหวกสำบายแบบสวง
สวงเลยเนาะ
สำบายเขาพ่อแล้วเขาเลยไปไฟไปมั่น
ค่ะ
เขาเลยมาถามหาอยู่บ้านว่าพ่อมาเดี๋ยวน้ำยั่ว
อืม
เอาเสียมาให้อยู่ มาทายคนกับเบิงเขาดีดี วิวเขาสิได้หลายเขาก็สิร่ำรวยตัว
แม่น
เพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นถามเจ้ว่าตัวใดว่าซั่น
ใคร
เพิ่นเข้ามาใหม่ FC เพิ่นเข้ามาใหม่ถามเจ้ว่าตัวใด
500
บ่มีการเปลี่ยนแปลง
นัก นัก0550น่ะว่าเปลี่ยนแปลง
ครับ
009เนี่ยสเลขมันเลข3ตัวตัว 50 05 00เท่านั้นตัว อันเฮาบ่เลข3โตว่ามันเปลี่ยนเงินหลาย เข้าใจปะ
ครับ
นั่นล่ะ
ตัวกันบอกเพิ่นนำได้ล่ะเจ้
ตัวกันก็ 46
โอ้มีตกกันพร้อม
46 กับ 01
46 กับ 01เลขล่างเด้อนั่นมันเป็นเลขล่าง
ตัวกัน 4601
เป็นเลขล่างมันออกทั้งบนทั้งล่าง นั่นล่ะให้บอกไปว่านี่ก็บอกไปแล้ว
FC ถามว่ามันสิเข้าอีกบ่เจ้งวดนี้มันสิถืกบ่ว่าซั่น
เขา ก็สิพาลูกไป ให้ปู่หนองหานตัวไปไหว้ตัวบัดนี้เอ้า
ค่ะ
สิบ่ไปนำกันติ
ไปแล้วเนาะค่ะเจ้
บ่ไปบ่จะหักคอลูกเด้อที่บอกกันว่าไป
ไป ไปไปนำกันเจ้ไปนำกัน
เจ้าที่ว่าสิหักคอลูกนี่บ่ไป
บ่ไปจั่งใด
บ่แล้วไปไหว้เพิ่นไปว่าเพิ่นตัว
จ้าไปไป
ก็ไปนำกันตัวตัวสิ
ค่ะ
จะเลื่อนกลูกหนาเรื่องตัว
ค่ะ
ขอให้เลขเพิ่นเข้าเจ้จั่งใดก็ไปหมดนะ
มันเขาพาไป ท่านบ่ไปเนี่ยเป็นไปนี่ลูกเอ้ย
ค่ะไปไปค่ะไปนำกัน
ท่านบ่ไปบ่ไป
ขอให้เข้าเนาะเจเนาะ
ขอให้เขา ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ปู่หนองหาน
แต่ว่า แม่นั่นตะกี้ก็ไปเวลาไปตลาดแลงก็ยกมือไหว้เพิ่นตลอดนั่นล่ะ
ไห ว้เจ้าไหว้เศร้าได้ไหว้เขามีแห้ง
ค่ะผู้ใดอั่น
ในใจถือในใจเฮาเนี่ย
จ้า
ผู้บ่ถือกระยาเฮาถือในใจเฮา
เอาเห็นแล้วก็ยกมือไหว้
ไปสอบไปยังบอกเพิ่นไปยังต้องไปเด้ออย่าปู่ให้ถือเลขเด้ออธิษฐานก็ถือ ผู้ไปควงเพิ่นเฮ้ยเพิ่นให้ป่วยให้ตายแล้วนางหัวลกหัวหลอนเพิ่น บ่ถือเพิ่นหลายไปควงเพิ่น
ไปควงเพิ่นติ
ศาลเพิ่น เห็นกับตา ให้บ้านเฮาไปเฮ็ด
ผู้ใดที่ไป
เลยป่วย
ลบหลู่เพิ่น
ลบลู่ไปว่าละภาษาไทย
จ้า
นั่นล่ะผู้บ่ถือผู้ถือเม็ดตะล่ำกับรวยอยู่ดีมีแห้ง เงินทองไหลมาเทมาบ่พอได้ก็ได้ บอกหยังก็ได้เบิด
บ่ พอได้ก็ได้ติเจ้
บ่พอได้ก็ได้
กับผู้ใดเชื่อศรัทธาเนาะ
เพิ่นจะท่าเพิ่นและพอได้ก็ได้อยู่ซื่อๆก็ได้มันมาเอง นั่นล่ะ
ก็ยังตกเก่าบัดนี้เมื่อคืนนี่บ่ฝันล่าสุดเมื่อคืนฝัน
เพื่อนว่าฝันว่าได้สอยอ้อเรียกกูเขาแล้วเนาะกูบ่ดินบ่ดันดอก ผู้ใด ว่าเพราะเขาบ่ถือเขาพิษใจร้ายบัดนี้
อืม
ในใจมันเขาอยู่แล้วนะ
ค่ะ
เหยียบไปแล้ว เหยียบไปแล้วมันเขาแล้ว
ปู่เพิ่นไปเหยียบไว้แล้ว
50 05 00น่ะเท่านั้น
เหยียบไว้แน่นนิ่งติ่งเลยบ่เจ้
แหนงเองติ้ง
สามตัวตัวใดก็จ้ะ
สิออก 500
500
จังว่า500
จ้ะ
ล่างตัวใดก็เจ้
ล่าง46กับ
สี่
01รัดไปได้กันไว้เด้อเนี่ยพันแปดออกมาหั่น
46กับ01เนาะครับ
มันจะไม่บนไม่ลางนี่
เพื่อมันแปดออกมาติยังว่า
คันใครเขาล่างก้อนได้ไหมคอยดังได้ไหมมันคือศูนย์เขาล่างเขาก็สิดังคือเก่าหั่นล่ะ ก็สิดัง
00ติเจ้
มันสิดังอยู่ในตัวนี้ล่ะ
ได้เขียน
อย่าถิ่มลูกถิ่มหลานอย่าปูเอ้ยอย่าเขาเด้อ
บ่เขียนไว้อยู่เลย
จะอายพาแต่เมี่ยงเพิ่น หน้าเฒ่า <laughs> หัวเขาก็บ่มาดอกมัน
เก้ฝันดีเขาอยู่ดอกเก้
จ้าฝันดีเขาอยู่
ได้ใส่ทองเส้นบักใหญ่เนาะ
จ้า ซื้อทองให้ได้แล้วงวดนี้
มาต้น
ละยังเพิ่นนั่ง
ฮะ เลขเจเนี่ยเราให้ FC เพิ่นเบิ่ง
จ้า ให้เพิ่นแดงมือเนี่ย
และ500นี่เป็นเลขลูกสาวเนาะค่ะกับตัดให้มี50
ใช่
00
ละสามารถ
กันล่างไว้46กับ01
เท่านั้นละ
ฝันตองวดเจนี่ก็ห้ามทิมทิมบ่ได้
ถิ่มเรียกถิ่มได้ภาพออกแลดออกมา
752
พาออกปากออกมา
แต่ว่ากะ
อีลาเขาปุ่นคือว่ากิน
คือว่าหล่ะมันเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ถ้าสิถ้าก็กินไปโลดเนาะ <laughs> ไม่เป็นอย่างนี้
งวดที่ผ่านมากับเป๊ะเด้เจแล้วบอก 02
เป๊ะ เป๊ะ
งวดนี้ก็สิเป๊ะคือกันล่ะเนาะเจเนาะ
จ้ามันก็สิเป๊ะคือกันละ13 14 15 16
ไกลแล้วเจ
มีอีก 20,000ตัวนางเนี่ย
เมื่อวันที่16กับแม่นแล้วเนาะ
บ่มีอีกแล้วมันบ่เจ๊
บ่มีบ่มีตอนนั้นให้แล้วให้เลยบ่มีถามลูกแล้วบ่มีเกียนบ่ให้แล้วให้เลยบ่ลำไรล่ะ
ครับ
ลูกสาวก็บ่ได้ว่าหยังตัวครับ
บ่ทักบ่ว่าหยังมาล่ะเนาะมามามาอยู่
แต่มื้อนี้ลูกสาวก็ได้มาอยู่แม่นบ่
มาอยู่เป็นของบอกหน้ากล้องคือเฮา
ค่ะ เจเป็นคนออกหน้ากล้องเนาะลูกเป็นผู้ฝัน
จ้าเกเป็นผู้งามออกได้
มื้อนี้
จ้า
มื้อนี้ตัดผมรับทรัพย์
จ้ารับทรัพย์
ยาม
เบิกแล้ว
เจ๊ถือตั้งแต่แม่
ทำบุญเบิกยังแล้วก็ไหลทองไหลมาเทมานี่นะแต่ก่อนมีแนวขัดมันนี่ก็เบิกออกแล้วเฮ็ด
แนวให้เจ๊ถือ
ปล่อยปูปล่อยป่าแล้วมันก็รับตัวรับโชคเลยนะโชค
จ้ะ
แล้วกี่จะนี่นะบังไว้ด้วย
เจ๊ถือบังดูเจ๊เรียก
นี่ดิ
แม่นบ่
ใช่ไหม
แม่นบ่
ก็เรียกเก้ตัวนี้
เออปิ้นมาบาดคันถูกต้องแล้ว
ซ่อนเลย
หลาย
งามค่ะบ่หลายดอกจัดให้เพิ่นให้เพิ่นนั่นน่ะนั่น
เมียนผ้าเพิ่นถือเพิ่นว่าหลายโตสิ
ครับ
เพิ่นสิว่าหลายโตนะนะ
บ่จ้าเขียนให้บ่อยเพิ่นนั่นนั่นซื่อๆดอกเจ้
แม่เนาะ
บางคนเพิ่นก็บ่
เจ้ก็บอกตัวเน้นอยู่คือหา
เออ มักตัวได้เอาเด้อเด้อเด้อ
จับอยู่ซื่อ
5005ล่ะ
หานิ่งๆเก้นิ่ง
ๆจ้านิ่ง
มันก็เป็นแนวทางเนาะเจเนาะ
จ้า
เจก็บ่รู้ดอกว่ามันสิออกบ่ออกแต่ว่ากับปู่เพิ่นมาบอก
จ้า
คือ
แต่ว่าเกมมั่นใจอยู่
โอ้เจมั่นใจ ก็ว่าบ่มั่นใจเราก็มั่นใจ
มั่นใจหอยเกมมั่นใจ
มักคักเนาะเจ
มาคักอย่าถิ่ม
เอา นิ่งๆ
มาหาเรื่อย
นิ่งๆเก้
บ่ทิมบ่
ๆนี่หาเรื่อยๆเด้อจังดังอย่าท้อแหอย่านั่นเด้อ
สาธุ
อย่านั่นเด้อ
เอาพระอยากดังมาหาเจว่าเด้อเจแล้วว่า
จ้า เพิ่นสิให้เรื่อยๆไปพุ่นล่ะจนว่าดังเขาว่าเบิดหนีเบิดสินพุ่นล่ะ
เนาะค่ะเจ ผู้ใดเป็นหนี้เพิ่นก็สิให้มัดหนี้มัดสิน
ให้ปลดหนี้ปลดสินล่ะเพิ่นสิให้ได้มา
สมโอสุ
นั่นหีอ่อนพุ่นละหลาย อันนี้นำมาหิวอ่อนรับแขกพุ่นล่ะ มันสิให้ได้
นิ่งๆ เจ๊นิ่งๆ
จ้า
หาพี่น้องแคปหน้าจอเลยนะครับเด้อ แคปเลย แคปเลย
แคปเลย
นะครับ โค้งสุดท้ายเจ๊วอนะครับ ยังเป็นตัวเก่า ยังย้ำตัวเดิม
ตัวเก่าล่ะ ตัวเก่าบ่เปลี่ยนดอก
752 คือเลขฝันเด้อพี่น้องเด้อ
เลขฝัน
นะครับ
มันพวกคันว่าไกลกันนี่แหละเนาะ 50 51 52 เนาะนางเนาะ
ครับ
มันใกล้ๆ กันนี่ ถามตัวเดียวนี่ ถามเฮียนหลังเดียวนี่ 50 กับ 51 52 เนี่ย ถ้ามันขึ้นไป
ก็ถือว่ามาย้ำโค้งสุดท้ายมื้อนี้เนาะ
จ้า
เอา คันสั้นก็ยาวสั้นตัว บัดเห็นตัวเลขแล้ว
ยาวสั้นตัว
ยาว เปิดเสียงพิณเสียงแคนขึ้นยาวสั้นตัว
แม่น
ยาวยาว
โอเคค่ะ แต่นเมื่อคืนนี่ฝันล่า